ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ครับ วันนี้อยู่ที่สวน อุแดดจ้าเลยวันนี้ 7 โมงครับ พาดู พื้นที่ในสวนนิดนึงนะฮะนี่ฮะน้ำกำลังทำงานอยู่ ระบบน้ำกำลังทำงานอยู่ สวนเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ในสวนก็ชุ่มชื่นขึ้นมาแบบ ผิดหูผิดตาจากเมื่อก่อนนี้ที่มัน แห้งแล้งแล้วก็ไม่ได้ปลูก ผักไม่ได้ปลูกอะไรไว้เลยตอนนี้น้องเมย์เขาก็จัดการ ขึ้นมาก็ดูดีขึ้นแล้วครับผัก ต้นไม้เริ่มขึ้นละ เดินลุยน้ำระบบน้ำมันทำงานอยู่นะครับว่าที่สวนนี้ลุงตุ้มตั้งไว้ 7 โมงเช้ากับ 6 โมงเย็นให้มันทำงานสปริงเกอร์ทำงาน เนี่ยบางอันก็ตันเช้าๆเนี่ยเราต้องแบบ เดินดูครับว่าอันไหนสปริงเกอร์อันไหนมันตันอันไหนมันใช้งานได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้าง เพราะว่าในน้ำเนี่ยมันก็มีสิ่งสกปรกเหมือนกันครับเราต้องขยันดูว่า เฮ้ยมัน ไส้กรองมันตันไหม ถึงจะมีตัวกรองก็จริงครับแต่ว่าน้ำในบ่อเนี่ยมันไม่ได้สะอาดเหมือนน้ำประปา ก็มีตะกอนบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเราก็ต้องขยันดู เนี่ยลุงตุ้มก็มาดู มันไม่รู้ไปไหนเช้าๆหาย สงสัยไปหากับข้าวกับปลาละ เรียบร้อยขึ้นครับ ในสวนเรากำลังพัฒนาเพื่อที่จะเป็น ทำคลองไส้ไก่ เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื่น ในสวนนะครับมันเป็นคลองเดิมที่มีอยู่แล้วอ่ะก็พัฒนามันนิดนึง นะฮะตรงนี้ จะได้ปลูกผักปลูก ต้นไม้อะไรไว้ที่คลองไส้ไก่นี้ด้วยนี่นะครับเป็นคลองเดิม ที่สมัยแรกๆลุงตุ้มทำสวนเนี่ยลุงตุ้ม มันยังไม่ใช้ระบบน้ำใช้เป็นคลองไส้ไก่ เนี่ยน้องเมย์เขาก็เคลียร์ เพื่อที่จะปูผ้ายาง สักอาทิตย์หนึ่งก็คงเสร็จฮะทำทุกวันมันก็ได้เพิ่มทุกวัน ก็ ใจเย็นๆตรงนี้จะเกิดความชุ่มชื่นแล้วถ้าเกิดเรามีของไส้ไก่แล้วก็พวกผัก อะไรต่างๆก็สามารถที่จะปลูกริมคลองไส้ไก่ได้ครับ กระจายความชุ่มชื่นในสวนเดี๋ยวลุงตุ้มจะ ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะ ปั๊ม น้ำจากในคลองเนี่ยขึ้นมาจากในบ่อ ไม่ใช่ในคลองเลยจากในบ่อขึ้นมาเพื่อที่จะ มาหล่อเลี้ยงคลองไส้ไก่ ฝั่งนี้ก็แหนแดงที่ทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วลุงตุ้ม ถ่ายให้ดู อุ้ยมีเห็ดด้วยไม่รู้เห็ดอะไร ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เพิ่งเห็นครับ นี่นะครับ แหนแดง เดี๋ยวเตรียมปล่อยปลาเพื่อจะ พอดีโทรไปสั่งพันปลาเขาไว้ละ สั่งไว้สัก 5,000 ตัวเดี๋ยวเอามาปล่อย ในบ่อเนี้ย พอปล่อยไปมันไม่มีอะไรให้มันกินก็เท่านั้น ก็เลย เพาะแหนแดงซะก่อนเดี๋ยวสัปดาห์นี้แหละครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าปลารอบที่แล้วมันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เขียวเลยครับ แหนแดงใครว่าเป็นสีแดงไม่ใช่นะครับแหนแดงมันมี ธาตุอาหารพวกโคลอฟิลพวก อะไรต่ออะไรพวกโปรตีนที่อยู่ใน แหนแดงเนี่ย ปลาจะชอบ เมื่อก่อนเนี่ยลุงตุ้มเลี้ยงอ่ะ เลี้ยงแต่แหนแดงอย่างเดียวนะปลาตัวโตมากเลยหลังๆลูกน้องไม่ค่อย สนใจก็เลยไม่เลี้ยงปลาก็หายไปด้วย เพราะการเลี้ยงปลาเนี่ย อันตราย ต่อตัวเอง <laughs> ลูกน้องใช้เวลาทำงานนะครับจับปลาไป จับปลาไม่เท่าไหร่เอาไว้ให้พ่อไปให้แม่ขายนะปลาก็ปลาเราเวลาก็เวลาเราโอ้เละเทะไปหมดก็เลย เอ้ยเบาๆกันหน่อยแล้วกัน หลังๆก็ ไม่เอาอะ อยู่ด้วยกันแล้วอยู่ลำบากก็อย่าอยู่เลยแล้วกันนะฮะบ้านใครบ้านมันแล้วกัน ในช็อปลุงตุ้มก็ยังทำเหมือนเดิมครับทำงาน DIY ตอนนี้ก็ เมื่อคืนก็ทำทั้งคืน ก็ถ่ายทำไว้เดี๋ยวเอามาตัดต่อแล้วก็ลงเพราะว่า มันไม่ใช่ถ่ายได้ภายใน5 นาที10 นาทีเหมือนอย่าง คลิปที่ ทำสวนนะครับงาน DIY เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องตัดต่อและประกอบ ลุงตุ้มทำโต๊ะ workbench ไว้นะครับทำคนเดียว เมื่อคืนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณสัก เยอะเหมือนกัน ก็ทิ้งอีลุงตุงนาง ผิดบ้างถูกบ้างก็ว่ากันไปตามเรื่อง วันนี้ก็คงเสร็จนะครับเป็นโต๊ะ workbench ก็จะทำแบบดูดีๆเลยแล้วก็ให้ เลียนแบบฝรั่งเขาเพราะฝรั่งก็ทำยังไงเราก็ทำตามเขา เดี๋ยวจะเคลียร์โต๊ะนี้ออกทั้งหมด เอาของออกทั้งหมด ที่อยู่ในเนี้ย เคลียร์จะได้มีสถานที่เพื่อประกอบ โต๊ะขึ้นมานะครับ รอกำลังคนอยู่ <laughs> ยังไม่มีใครมาช่วย เพราะว่า เดี๋ยวต้องรอชุดช่างปึ๊กเดี๋ยวโทรเรียกกันแล้วล่ะบอกว่ามาช่วยขนของออกก่อนดีกว่า ไม่งั้นไม่มีที่ทำงานแน่เพราะว่า มันแน่นไปหมดแล้วแล้วโต๊ะตัวนี้เราก็ไม่ใช้แล้วด้วยเดี๋ยวจะเอาออก เนี่ย โต๊ะตัวเนี้ยตัวเดิมที่เคยประกอบไว้เนี่ยที่เป็นขาเหล็กแล้วก็ หุ้มด้วยไม้เนี่ยไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวเอาไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวเราใช้ตัว Workbench เพื่อที่จะ เอาเครื่องตัวใหม่ขึ้นมาตั้ง เช้าๆก็เนี่ยฮะ นั่งกินกาแฟอยู่ในสวนนี่แหละไม่ได้ไปไหนก็ พักนี้ลุงตุ้มไม่ได้ไปไหนเลยครับไม่ออกนอกพื้นที่เลยเพราะว่ามาก็สิงสถิตอยู่ที่สวนนี่แหละหรือไม่ก็ตรวจ ตามสวนเพื่อนฝูงจะชวนไปไหนไม่ไปนะนอกจากสวนคุณวีระเท่านั้นแหละ ที่ลุงตุ้มจะไป ลุงตุ้มนั่งอยู่ในสวนนั้นมันสบายใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรมารบกวนสมาธิ นะถ่ายกันให้ดูนะครับเช้าๆอัปเดต ความเคลื่อนไหวของสวนให้ดูนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมลุงตุ้ม ก็ยังคิดถึงทุกคนครับมีคอมเมนต์เข้ามา ทักทายเข้ามานะครับสอบถามได้นะครับ